สรุปผลการปฏิบัติงานครูกศน.ตำบล เพื่อประกอบการประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปิติพงษ์ เผ่าเสรีพงษ์ ครูกศน.ตำบลท่าชัย ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส บันทึกข้อมูลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส จำนวน สิบสอง รายการ ดังนี้ ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล กศน.ตำบลท่าชัย ได้ดำเนินการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อการประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาและความจำเป็น มีการจัดทำแผนที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นและแนวทางการปฏิบัติ มีการทำแผนไปสู่การปฏิบัติดำเนินการตามที่กำหนด และมีการประเมินสรุปผลการปฏิบัติงานจัดทำในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า สี่สิบ คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม มีนักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าสอบปลายภาค กศน.ตำบลท่าชัย มีนักศึกษาร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดศูนย์เก้า ที่เข้าสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักศึกษาร้อยละเจ็ดสิบห้าของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบ เข้าทดสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต นักศึกษาร้อยละแปดสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่อยู่ในความรับผิดชอบมี Username และ Password และมีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์ อี ที วี การจัดทำคู่มือนักศึกษาเพื่อช่วยเหลือผู้เรียน เช่น บันทึกติดตามการขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม บัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีการบันทึกตรวจรายงานกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักศึกษา จัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมืออย่างน้อย สอง กิจกรรมต่อภาคเรียน การใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลท่าชัย มีนักศึกษาจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สาม คน ชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค กศน.ตำบลท่าชัยมีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบทั้งสิ้น สามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดศูนย์แปด ชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผลสัมฤทธิ์ สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ หกสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กลุ่มสนใจ ค่าเป้าหมาย หก คน ทำได้ สิบแปด คน วิชาชีพระยะสั้น ค่าเป้าหมาย ห้า คน ทำได้ สิบเอ็ด คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการขับขี่ปลอดภัยด้วยวินัยจราจร เป้าหมาย สี่ คน ทำได้ สี่ คน ศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการรู้รักสามัคคีตามวิถีประชาธิปไตย เป้าหมาย สาม คน ทำได้ สาม คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการรู้กินรู้อยู่รู้ใช้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย หนึ่ง คน ทำได้ หนึ่ง คน ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย ผลการดำเนินงาน กศน.ตำบลท่าชัย มีผลการดำเนินงานทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คน ชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล ค่าเป้าหมาย หกสิบ คน ทำได้ เจ็ดสิบเอ็ด คน จำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ทำได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน กศน.ตำบลท่าชัย จัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ และบ้านหนังสือชุมชนจำนวนทั้งสิ้น ห้า กิจกรรม กิจกรรมเรียนนอกห้อง กิจกรรมการผูกผ้าและจับจีบผ้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมการทำตะกร้าจากหวายเทียม กิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลท่าชัย มีการประชุมเชิงปฏิบัติการทีมวิทยากรประชาธิปไตยกับหน่วยงานกกต.ประจำจังหวัดสุโขทัย มีการจัดอบรมส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตยระดับตำบล ตามโครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล ร่วมกับสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดสุโขทัย ชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน กิจกรรมไว้โซนกศน.ปลอดภัยไร้สารเสพติด กิจกรรมเรียนนอกห้อง โครงการค่ายอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมศึกษาเรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้ในชุมชน กิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตยระดับตำบลตามโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล กิจกรรมโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษากศน กิจกรรมโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน รู้รักสามัคคีพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย กิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการแข่งขันกีฬากศนเกม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กศน.ตำบลท่าชัย จัดโครงการเรียนนอกห้อง มีการกำหนดแผนการดำเนินงานอย่างชัดเจน ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานที่ได้รับมอบหมายตามโครงสร้างงานพัฒนาผู้เรียน ก่อนวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ขับขี่ปลอดภัยด้วยวินัยจราจร โครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษากศน รับมอบหมายในกลุ่มงานอำนวยการ เป็นผู้ช่วยงานแผนงานและโครงการ ตรวจสอบระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส เป็นผู้ช่วยงานอาคารสถานที่และพาหนะ ดูแลซ่อมแซมอาคารที่ชำรุด งานประปา งานห้องอำนวยการ ได้รับมอบหมายในกลุ่มจัดการศึกษา นอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นผู้ช่วยงานการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบ เป็นผู้ช่วยงานทะเบียนนักศึกษา เป็นผู้ช่วยงานวัดผลและประเมินผล รับมอบหมายในกลุ่มงานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ งานกิจการลูกเสือยุวกาชาดและงานเยาวชน กศน.ตำบลท่าชัย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ